หลายครั้งที่เราเคยผิดหวังกับตัวเอง แล้วก็มีหลายเรื่องที่เราเคยผิดหวังกับคนอื่น ผิดหวังกับคนรัก ผิดหวังกับคนในครอบครัวค่ะ แต่โลกใบนี้จะมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าโลกใบนี้เป็นโลกของการให้โอกาสค่ะ อย่างแรกที่คุณต้องให้โอกาสเลยก็คือให้โอกาสตัวเอง คนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้อดีตมาฉุดลั้งอนาคตคุณค่ะ อดีตไม่เท่ากับอนาคต ถ้าอดีตที่ดีเราก็จะจดจำมันในด้านดี ถ้าอดีตที่ไม่ดีเราก็จะจดจำให้มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นแล้วก็แกร่งขึ้นค่ะ ให้อภัยที่สองเลยก็คือให้อภัยคนรักของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ลูกของเราหรือแฟนของเราค่ะ ถ้าคุณรักเขามากพอ คุณจะพร้อมให้โอกาสเขาเสมอ แต่ให้โอกาสคนที่เห็นคุณค่านะคะ เพราะเขาจะรักษาโอกาสนั้นไว้อย่างดีค่ะ ให้โอกาสที่สามเลยก็คือให้โอกาสคนอื่น การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้โอกาสคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น มีความรู้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วคลิปนี้ครูซ่ามาให้โอกาสทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลาย ๆ ท่าน ที่วันนี้เพิ่งจะมารู้จักกันค่ะ ครูซ่าเป็นหนึ่งคนที่พลิกชีวิตจากอาชีพแม่ค้าออนไลน์ และเป็นคนหนึ่งที่สามารถหาเงินเจ็ดหลักได้ ใช้หนี้ให้กับครอบครัวได้ จากการที่เราสร้างตัวตนสร้างความดังบนโลกออนไลน์ ครูซ่าได้เอาความรู้ค่ะ และเอาประสบการณ์ของตัวเอง และก็มีลูกศิษย์อีกหลาย ๆ คนที่ได้ความรู้จากครูซ่า และเขาก็พลิกชีวิตจากโลกออนไลน์จริง ๆ จากมือถือเครื่องเดียวค่ะ นั่นก็คือคอร์สเปลี่ยนคนธรรมดาให้ปังดังแบบอินฟูคอร์สนี้นะคะครูซ่าจะสอนถึง สาม วันเลยค่ะ จะมีทั้งครูซ่าครูแจ๋มนะคะ ที่เราอ่ะสามารถมีรายได้จากความดังของเราเนี่ย เจ็ดถึงแปด หลักเลยบนโลกออนไลน์ ยังไม่พอค่ะ สอนเรื่อง Affiliate ด้วยโดยครูยุ้ย Expert ด้าน ไอ ที ค่ะ แล้วก็สอนในเรื่องของการตัดต่อคลิปด้วยมือถือเครื่องเดียว สอนโดยครูฝ้าย Expert วิดีโอคลิปค่ะ และคนสุดท้ายครูเฟชชี่ เป็นคนดังแล้วก็เป็นคนสอนคนให้ดังบน TikTok มาเยอะแยะมากมายค่ะ ความรู้นี้เป็นความรู้ที่เราอยากจะเปิดโอกาสแล้วก็ให้โอกาสทุกคนที่ได้ติดตามเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไปกับเราจริง ๆ ค่ะ คอร์สนี้จากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย นะคะครูซ่าทำคอร์สนี้ออกมาเพื่อเป็นการที่ตอบแทนในเดือนเกิดของครูซ่าค่ะ ดังนั้นราคาพิเศษสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะครูซ่าให้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่พอค่ะ หนึ่งร้อย ท่านแรกครูซ่าให้ของขวัญพิเศษด้วยนะคะ เป็นของขวัญสินค้าแบรนด์ดาราไปดูแลสุขภาพค่ะ หนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูซ่าตั้งใจให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยรักครูซ่าค่ะ